Uh huh. Okay. Commander, I've got a hail from Admiral Hackett. Put him through, Lieutenant. Shepard, we've uncovered a secret service lab. Function unknown. We sent in a recon team but they were forced to pull out before they got very far. Any other intel? We think they're using the facility to warehouse and study Reaper tech. We've been wondering how Cerberus is connected to the Reapers, and this might give us some answers. We're on it. Find out what Cerberus is doing and get me any Reaper tech samples you can, Commander. Hack it out. Updating your nav point. On my way. โอเคครับได้โครงสร้างมาแล้วกดตัว B ฮะเพื่อดูเป้าหมายที่เราจะต้องทำ นี้ผมจะไม่ค่อยพูดนะครับพอดีไม่สบายครับเสียงไม่ค่อยมีลงด้านล่างกดตัววีเพื่อดู คือเราจะเก็บข้อมูลไม่ได้นะครับเราต้องฆ่าให้หมดก่อนเราถึงจะเก็บข้อมูลได้มาทุกหมดตามเดือนน่ะกดตัว x ฮะเปลี่ยนปืนโอเคครับเราได้แล้วอันนี้คือสไนนะฮะนัดเดียว ตอบแล้วทดสอบถ้ามันมีโลเราก็จะยิงมันตาไม่โดนอ่ะเคฮะดเนี้ปุ๊บเราต้องหาชองว ขาค,ค,ครคับผมขาครับเรียบร้อยไม่โดนอะด่ะโอเคครับรอขึ้นมา ยิงเท้าครัยิงเท้าก็ตายเหมือนกันถ้าเล่นสนัยนะครับเนี่ยครับถ้าใครจะปาระเบิดอย่างเงี้ยมันมันยาก อย่างหนึง่งฮะเกมเนี้ยปลาระเบิดต้องกดเลขค่าเลขหกครับมันเล่นยากอรัหลบก็สเปซบาร์ฮะถ้าไอเนี้ยวิ่งก็สเปซบาร์ขึ้นบันไดก็สเปซบาร์ดีครับมันไม่ตั้งมาแบบยิงก็สเปซบาร์ทำสเปซบาร์หมดอะอย่างงั้นโอ้โหเจริญเลยค,คลรับมีแต่ปุ่มสเปซบาร์ ไม่โดนกิ้งยังสเปซตาเลยนะเฮะโอเคครับม,ม,มันอร,อร,รอ,อให้รอก่อนฮะรอรออ,อะไรวะเนี่ยไม่รอแล้วพาให้หมดเลย

เขาวิ่งมาใกล้เย่างนี้เรากด F ฮะเพื่อใช้อาวุธ ยานมารับแล้วครับเออโอเค oh, <wow. S 1> เผมขอเอก็บก่อน